ทำไมพระเอกมายั่วยวนข้าล่ะ ตอนที่ สามสิบสอง น้องจิ้งจอกคิด รู้สึกหดหู่หรือ ข้าเข้าใจแล้ว มีไอเดียหนึ่งแวบเข้ามา เกาอี้ พวกเจ้าจัดการ ขอรับ ข้าจะทำให้หัวหน้าพอใจแน่นอน บัณฑิตจางไม่เข้าใจ เอ่ยขึ้น พวกเจ้าจะทำอะไร ข้าไม่ได้มาที่นี่ เพื่ออยู่ไฟ พร้อมด้วยบีบถ้วยน้ำชาแตก ทุกคนออกไปให้หมด ตามมาด้วยผ้าห่มที่โยนออกมาจากประตู น้องจิ้งจอกร้องไห้แล้ว คนที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ คงโดนกระแสพลังเข้า ทำให้เลือดไหลที่มุมปาก น้องจิ้งจอกพูด สามีของข้าเป็นศัตรูคู่แค้นจริงๆ ตอนที่เขาดีก็ดีจนหวานหยดย้อย แต่ตอนที่เขาใจร้าย เขาก็ไม่ไว้หน้าข้าแม้แต่น้อยเลย เกาอี้พูด ใต้เท้า ข้าบอกท่านแล้วว่าการติดสินบนมันไม่ได้ผล วิธีการของข้าไม่ได้ผล วิธีการของพวกเจ้าได้ผลงั้นหรือ และส่งซิก เจ้ามองไปทางนั้นสิ เกาอี้พูด ใต้เท้า ท่าน ตั้งแต่ต้น ท่านคงไม่ได้ น้องจิ้งจอก เอามือมาจ่อที่ปาก เป็นสัญญาณให้เงียบ ค้นพบว่ามีคนแอบติดตาม และจับตามองพวกเราอยู่ใช่ไหม คิดในใจ แม้ว่ามนุษย์จะไม่ค่อยรู้จักสังเกต แต่พวกเราในฐานะปีศาจก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทันทีที่เราขยับหู น้องจิ้งจอกพูด ข้ารู้ว่าทุกคนดูถูกที่ว่าการมณฑลและใต้เท้าจาง ทุกคนพูดว่าเขาโชคดีมาก ที่ได้ตำแหน่งปัจจุบันได้ แต่ตอนนี้เป็นพวกเราเองที่มีการต่อสู้กันภายในไม่ใช่หรือ ประชาชนในเมืองหลวงต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ เงาของปีศาจดูดเลือดทุกวัน แต่พวกเจ้ากลับละเลยชีวิตมนุษย์ และทำให้การทำงานล่าช้า เพราะการต่อสู้กันเองระหว่างกลุ่มภายใน เกาอี้ แม้แต่เจ้าเองก็ไม่อาจแยกผิดเป็นถูกได้ แต่คงรู้ว่าอะไรสำคัญและอะไรไม่สำคัญใช่หรือไม่ ข้ามิกล้า ใต้เท้า ข้าไม่อาจทนเห็นประชาชน ทนทุกข์ทรมานได้ และข้าต้องการที่จะจับตัว ปีศาจดูดเลือดให้เร็วที่สุด แต่ข้าราชการชั้นผู้น้อย ไม่มีความสามารถ และไม่สามารถลงโทษพวกเขาได้ ดังนั้นพวกเขาจึง พวกเขาไม่ฟังคำสั่งของผู้ใต้บังคับบัญชา ฟังแต่ น้องจิ้งจอกจับแขนเกาอี้ให้ลุกขึ้น เกาอี้ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว ไม่โทษเจ้าหรอก คิดในใจ ดูเหมือนว่าคนผู้นี้มีประโยชน์จริงๆ เกาอี้หน้าแดง เรียก ใต้เท้า คิดในใจ ข้ามักจะรู้สึกเสมอว่า ใต้เท้าเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน และดูเหมือนว่ามีเสน่ห์มากกว่าแต่ก่อนด้วย ความคิดแบบนี้มันน่ารังเกียจมาก สวรรค์ ข้าสมควรตายจริงๆ น้องจิ้งจอกคิดในใจ ข้าคิดว่าคนพวกนั้นล้วนฟังเจิ้งเหิง ไม่อาจตัดสินคนจากภายนอกได้จริงๆ ข้านึกว่าเจิ้งเหิงเป็นเพียงเพลย์บอยคนหนึ่งที่ไม่รู้จักความทุกข์ยากของโลกนี้ คิดไม่ถึงเลย แต่ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ หรือว่าเจิ้งเหิงจะเป็นพระเอกจริงๆ อย่างที่ท่านพี่พูด ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมา และไม่อยากทำตามกฎของโลกนี้ ดังนั้นจึงคิดปลดปล่อยตัวเองอย่างนั้นหรือ ตัวอย่างพระเอกมีน้อยเกินไป ข้าเลยเดาเอา อี สามารถเปลี่ยนพระเอกได้ไหมเนี่ย น้องจิ้งจอกพูด เช่นนั้น เอกสารในหอตำรานี้ เกรงว่าคงยากที่จะค้นพบว่าอะไรคือของจริง บัณฑิตจางที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ คิด นั่นก็จริง เอกสารเหล่านี้ถูกแก้ไขด้วยเวทมนต์มาก่อน และความถูกต้องนั้นก็ยังน่าสงสัยอยู่ ตอนนี้ทั้งหนังสือและม้วนเอกสารกองเละเทะอยู่บนพื้น น้องจิ้งจอกเข้ามา ใต้เท้าผู้ว่าการมณฑลท่านนี้ เลิกโกรธได้แล้วดีหรือไม่ บัณฑิตจางส่งเสียง ฮึ น้องจิ้งจอกอ้อน ท่านพี่ ต้องทำอย่างไร ท่านถึงจะยอมใจเย็นลงได้ ผู้คนที่คอยจับตามองจากด้านนอก คลอเคลียกันเกินไปแล้ว ติดหนึบยิ่งกว่าเมียข้าซะอีก ชายรักชาย เป็นแบบนี้กันหมดเลยหรือ ชิชิ ใต้เท้าจาง ไม่ได้มาที่นี่เพื่อตรวจสอบ เขามาที่นี่เพื่อมีอะไรกับใต้เท้าชุยไม่ใช่หรือ น้องจิ้งจอกเข้ามากระซิบ เป็นอย่างที่เจ้าคิดไว้ คนที่อยู่ข้างนอกล้วนกำลังจับตามอง เจ้าพบอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างหรือไม่ อย่างเช่น ที่อยู่ของปีศาจดูดเลือด รายงานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ อะไรพวกนั้น บัณฑิตจางพูด ของเหล่านี้มีอยู่ แต่กลับปะปนกัน และไม่สอดคล้องกัน ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก แต่ว่า แล้วก็โอบเอวน้องจิ้งจอกเข้ามา นอกจากนี้ยังจับมือด้วย ท่าทางนี้เหมือนกำลังจะเต้นรำเปิดฟลอร์เลย บัณฑิตจางยื่นหน้าเข้ามาใกล้มากขึ้น และยิ้มอย่างอ่อนโยน จนน้องจิ้งจอกหน้าแดง น้องจิ้งจอกคิดในใจ ตอนที่เขายิ้ม เขาดูดีมากๆ แค่ยิ้มให้มากหน่อยก็พอ เท้าของทั้งสองเลื่อนไปตามการเคลื่อนไหวของบัณฑิตจาง และหันไปหยุดอยู่ที่ด้านหนึ่งของห้อง บัณฑิตจางพูด เจ้าดูสิ น้องจิ้งจอกถาม เจ้าให้ข้าดูฝาผนังทำไม หันหน้าสำนึกผิดงั้นหรือ บัณฑิตจางพูดไม่ออก น้องพูดต่อ มีอะไรดีให้ดูกัน ในที่สุด น้องจิ้งจอกก็เห็นสิ่งผิดปกติสักที มองตรงไปยังฝาผนังที่อยู่สูงขึ้นไป กว่าชั้นวางเอกสาร น้องจิ้งจอกคิดในใจ มายากลมืองั้นหรือ จบตอนค่ะ พบกันตอนหน้าเร็วๆนี้นะคะ